ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย รวมใจให้ไปหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ประคองใจให้หยุดให้นิ่งๆนุ่มๆสบายๆ ด้วยบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนา สองอย่าง ดังที่ได้แนะนำเมื่อเช้านี้ จะต้องฝึกฝนอบรมใจกันให้ได้ทุกวันเลย ฝึกหยุดฝึกนิ่งกันเอาไว้ เพื่อตัวของเราเองไม่ใช่เพื่อใคร แล้วก็เป็น กรณียกิจ เป็นงานที่แท้จริงของเรานะ ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละครั้ง ตราบใดใจไม่หยุดนิ่ง ยังเข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว เราก็จะไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต จิตก็จะไม่บริสุทธิ์ ก็จะไม่หลุดพ้น จากความทุกข์ของชีวิตไปได้ เพราะว่า พลังบุญของเรามันอ่อน แต่ถ้าหากหยุดนิ่งได้เข้าถึงพระรัตนตรัย พลังบุญบารมีของเราก็แก่กล้าแก่รอบขึ้น เมื่อธรรมจักขุและญาณทัศนะบังเกิดขึ้น เราก็จะได้รู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริง แล้วพลังบุญนั้นก็ จะไปขจัดสาเหตุ แห่งความทุกข์ทั้งหลาย กระทั่ง ดับทุกข์ได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราเกิดขึ้นมาแต่ละชาติก็เพื่อการนี้นะ อย่างน้อยที่สุด การฝึกใจให้หยุดนิ่ง ก็จะทำให้เราได้เข้าถึง ความสุขที่แท้จริง ที่ไม่มี ในที่อื่น นอกจาก การทำใจให้หยุดให้นิ่งเท่านั้น แล้วก็ทำแทนกันไม่ได้ด้วย ต้องทำด้วยตัวเองเป็นปัจจตัง ทำด้วยตัวเองใครทำแทนไม่ได้ เพราะนั้นต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้ให้ มากๆควบคู่กับการ ทำมาหากินของเรานะ หรือการครองเรือน หรือการศึกษาเล่าเรียน ให้มันควบคู่กันไป บริหารเวลาของเราให้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ต้องให้รู้ว่านี่คืองานที่แท้จริงของเรา นอกนั้นก็เป็นงานที่คอยประคับประคองให้ ชีวิตดำรงอยู่ได้ เพื่อแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ เพราะนั้นมันฝึกใจให้นิ่งให้หยุดให้นิ่ง มีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางให้ได้เยอะๆแล้วความชำนาญมันก็จะเกิดขึ้นที่เรียกว่าวสี มันเป็นวสีมีความชำนาญ พอเรานึกน้อมให้หยุดนิ่ง ใจมันก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้ว จะยากก็ยากตรงหยุดแรกเนี่ย เพราะเราไม่เคยหยุดมาก่อน หยุดใจนะ ถ้าหยุดใจหยุดแรกได้ หยุดที่2 3 4มันก็ง่ายขึ้น แต่ถึงง่ายขึ้นก็ไม่ควรประมาทชะล่าใจ ก็ต้องทำบ่อยๆในทุกอริยาบถ ทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนเดิน ฝึกกันไปบ่อยๆมันก็จะ สอดคล้องกับ การกระทำในชีวิตประจำวันได้ คือข้างนอกเคลื่อนไหว แต่ข้างในก็จะหยุดนิ่ง เห็นดวงธรรม เห็นกายภายในและองค์พระ ชัดใสแจ่มได้ตลอดเวลาเลย ถ้า เราทำจนชำนาญ เพราะนั้นความชำนาญนี้จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อ เรามีความเพียรต้องฝึกฝน ทำให้ได้ทุกอิริยาบถ แล้วก็หมั่นสังเกต ว่าที่เราทำเนี่ยมันถูกหลักวิชาไหม ตึงไปไหมหย่อนไปไหม ให้สังเกตให้ดีแล้วก็ปรับให้อยู่ในระดับที่พอดี พอดีได้สังเกตจากความพึงพอใจบังเกิดขึ้น การนั่งจะมีความรู้สึกว่า เวลามันผ่านไปเร็ว เราไม่เบื่อหน่ายในการนั่ง มีความสุขสนุกกับการนั่ง แม้จะยังมืดอยู่ แต่เป็นความมืดที่ เรารู้สึกว่าเป็นมิตรกับตัวเรา แล้วก็เราก็ไม่คาดหวังว่า เราจะ ได้อะไรเห็นอะไรต่างๆเหล่านั้นแหละ แล้วหลังจากนั้นก็ ความละเอียดก็ค่อยๆสั่งสมกันไปเรื่อยๆในทุกๆอริยาบถ ต้องฝึกกันไปอย่างนี้ฝึกกันไปทุกวันเลย สำหรับใครที่เห็นดวงธรรมแล้วก็ อย่าชะล่าใจ ว่าโอ้จะทำเมื่อไหร่ก็ได้ ก็มีเพื่อนนักเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยาหลายๆท่าน เคยคิดอย่างนี้มาก่อน เมื่อ ได้ดวงใสๆก็ประมาทชะล่าใจ แล้วมันก็จะเลือนหายไปเมื่อจิตหยาบขึ้นมา แล้วภายหลังต้องการอยากเข้าไปสู่อารมณ์อันนั้นอีก ก็ถูกความอยาก ได้แบบเดิมนั่นแหละ มันมาครอบงำจิตใจ ทำให้ใจมันหยาบยิ่งขึ้น เกิดความเพียรจัดตั้งใจ มากเกินไป เพราะฉะนั้นอารมณ์ก็ไม่ละเอียด ดังนั้นหากเราได้ถึงจุดที่ หยุดนิ่งได้กระทั่งดวงธรรมเกิดเป็นดวงใสๆ หรือแม้ในระดับของบริกรรมนิมิต ที่มันหยุดมันนิ่งได้ ในขั้นของอุคคหนิมิต มันมั่นคง เห็นชัดแจ่มแต่ความสุขมันยังไม่เกิดขึ้น หรือในระดับปฏิภาคนิมิต ที่มันเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้น ดวงใสๆเริ่มขยายได้ ย่อได้เล็กได้ ก็อย่าชะล่าใจเหมือนกันถึงจุดนี้ ก็ต้องฝึกกันต่อไป จนกระทั่งถึงจุดที่มันตกศูนย์ดวงธรรมเกิด แล้วก็หยุดนิ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้อย่างเดียวเรื่อยไป เห็นแล้วก็ต้องฝึกให้เฉยๆแต่อดดีใจไม่ได้ จนกระทั่งมันหายไปภาพนั้นหายไปก็ช่างมัน แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ให้ลืมไปว่าเราเคยเห็นมาก่อน เราอย่าไปเสียดาย สิ่งที่เราเคยได้ ให้ทำตัวง่ายๆเหมือนนักเรียนอนุบาล แล้วก็ฝึกใหม่เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ เหมือนไม่เคยเจอสิ่งนั้นมาก่อน และเดี๋ยวใจมันก็จะค่อยๆละเอียดไปเอง ละเอียดลงไปละเอียดลงไปละเอียดลงไป ถึงจุดที่มีความสุข เพราะความรู้ภายในจะต้องคู่กับความสุขความบริสุทธิ์ หยุดนิ่งจนใจบริสุทธิ์มีความสุข แล้วก็มีความสว่าง พอสว่างเกิดขึ้นก็เห็นภาพ เป็นดวงใสเป็นกายภายใน เป็นองค์พระ แล้วก็ฝากเพียรฝึกกันไปอย่างเนี้ย เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มากกว่าสิ่งอื่นทั้งหมด เราจะรู้ได้แท้จริงเมื่อ ถึงวันสุดท้ายนี่แหละ ที่จะเดินทางไปสู่ปรโลก เราจะรู้ด้วยตัวของเราเองเลยว่าชีวิตที่ผ่านมา อะไรคือแก่นสารของชีวิต อะไรที่มันยังไม่ใช่ แต่ก็ต้องอาศัย สิ่งนั้น มันจะแยกออก พระอาจารย์จะเดินทางไปสู่ปรโลก เขาวัดกันที่ความดีกับความชั่ว ไม่ใช่ความเก่ง อะไรต่างๆเหล่านั้น ดูว่าดีหรือชั่วใสหรือหมอง ตรงนั้นแหละของจริงแหละ ของชีวิต เพราะอะไรก็ช่วยไม่ได้เลยนอกจากความใส ความบริสุทธิ์ของใจ ที่เกิดจากการสั่งสมบุญ การฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง เพราะในยามนั้นเมื่อเรานอนอยู่บนเตียงคนป่วย ทรัพย์ก็ช่วยเราไม่ได้ ผู้ที่เป็นที่รักของเราก็ช่วยเราไม่ได้ จะคนจะสัตว์สิ่งของทรัพย์สินเงินทอง พวกพ้องบริวารอำนาจวาสนาอะไร มันช่วยไม่ได้เลย เราต้องช่วยตัวเราเองในตอนนั้น คนอื่นก็ได้แต่เป็นกองเชียร์เรา แต่เราก็ต้องช่วยตัวเอง เราต้องสามารถนึกถึงบุญได้ ต้องสามารถฝึกใจให้หยุดนิ่งได้ จนใจมันเป็นหนึ่งมันมั่นคง ไม่ หวาดหวั่นในมรณะภัย หรือกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ตอนนั้นน่ะเราจะ เป็นคนป่วยที่สง่างาม อยู่กับบุญกุศลที่มันปรากฏให้เราเห็น เป็นกรรมนิมิต ที่ทำให้จิตเราผ่องใสเบิกบาน และคตินิมิตมันก็จะสว่าง สว่างจนกระทั่ง ทำให้เราเดินทาง ไปสู่ปรโลก ด้วยความสง่างาม ไปแบบผู้ที่มีชัยชนะ เหมือนพระราชาที่รบชนะศึกที่ออกจากแว่นแคว้น ที่รบชนะแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่องความตาย หรือการพลัดพราก จากสิ่งที่เป็นที่รัก ใจมันจะใสใสสว่าง จะอยู่ตรงกลางตรงนั้น จะเห็นดวงธรรมชัด แต่เราฝึกจนกระทั่งเข้าถึง พระธรรมกายภายในได้ชัดก็ ถือว่า เราได้เตรียมตัวของเราได้อย่างดีที่สุดแล้วนะ พระธรรมกายก็ท่านก็จะมาปรากฏชัด ใสแจ่ม ดับทุกขเวทนาที่มันบังเกิดขึ้นได้ และถึงตอนนั้นก็เป็นขั้นตอนของการเดินทางไปสู่ปรโลก ที่จะประกอบไปด้วยภาพที่ อลังการสง่างาม สมเกียรติสมศักดิ์ศรี ของการมาเกิดเพื่อสร้างบารมี จะมีบริวาร มีเทวรถ หรือ มีวิมานมาอย่างนั้น มากันเยอะแยะ แล้วก็กลับไปแห่แหนกันกลับไป สู่ที่พักกลางทาง ดุสิตบุรีวงบนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญ รู้ว่าเป้าหมายชีวิต เราจะไปที่สุดแห่งธรรม ที่พักกลางทางอยู่ที่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ รู้ว่าเกิดมาสร้างบารมี แล้วก็ได้สั่งสมบุญบารมี นี่เราได้เปรียบคนอื่นเขา เป็นผู้มีบุญมีโชค ที่ ได้เรียนรู้ศึกษา ในสิ่งเหล่านี้เนี่ย และก็ได้สั่งสมกุศลธรรม ประกอบกุศลกรรมมาไว้อย่างนี้ เพราะในภาคบ่ายช่วงนี้เนี่ยเราก็มาตรึก ระลึกนึกถึง บุญกุศลของเราให้ใจใสๆก่อนที่ เราจะได้มารับของขวัญ หรืออั่งเปาเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิต ใน วันขึ้นปีใหม่ ตามธรรมเนียมจีน จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการสั่งสมบุญและสิ่งที่ดี มีพยานทางวัตถุ คืออั่งเปาที่มอบให้นี้เนี่ย เป็นเครื่องระลึกนึกถึงบุญที่ผ่านมา ที่เราจะใช้ในปี ต่อไป และผู้ที่จะได้รับ ของขวัญจากการสั่งสมบุญเสาแก้วก็ดี หรือบุญต่างๆก็ดีเนี่ย ใจของเราก็จะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ เพราะใจเราใสบริสุทธิ์ ที่เกิดจากการหยุด การนิ่ง รวมทั้งเราก็จะได้ อุทิศบุญกุศลไปยังบรรพบุรุษบุพการี ญาติสนิทมิตรสหายและสัมมรชนที่ละโลกไปแล้ว รวมทั้งคู่กรรมคู่เวรที่เรา เคยไปพลาดพลั้งล่วงเกินเขา ในยามที่อกุศลเขาสิงจิต ให้กระทำความผิดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ และติดมาเป็นวิบากกรรม บุญนี้ก็จะได้ไปตัดรอน วิบากกรรมเหล่านั้น แล้วเราก็ จะได้ นึกถึงบุญอธิษฐานจิตเป็นผังสำเร็จ ออกแบบชีวิต ในอนาคตให้เหมาะสมต่อการสร้างบารมีของเรา เพราะเราได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่จำเป็นต่อการสร้างบารมีของเราในอนาคตนั้นนะ อย่างน้อยก็มีรูปสมบัติ มีทรัพย์สมบัติ มีคุณสมบัติ มีพวกพ้องบริวาร ที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ หรือครอบครัวธรรมกาย หรือเกิดในร่มเงาพุทธศาสนา วิชาธรรมกายที่จะต้องอธิษฐานล้อมกรอบเอาไว้ อย่างนี้เป็นต้น เราก็จะได้ตั้งผังสำเร็จไป ในช่วงภาคบ่ายของวันอาทิตย์นี่แหละ แต่ในช่วงนี้ให้ลูกทุกคนหยุดใจนิ่งๆ หยุดไปที่ศูนย์กลางกายอย่างสบายๆ วางใจของเราเบาๆ ให้ใจใสๆ โดยไม่กังวลและสนใจในสิ่งแวดล้อม ให้ทำประหนึ่งว่า เรานั่งอยู่คนเดียวในโลก เราไม่เคยมีเครื่อง กังวล มาก่อน อยู่คนเดียวในโลก แล้วก็เป็นศูนย์กลางของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย วางใจหยุดใจนิ่งกันอย่างเดียว ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ